ดีค่ะท่านผู้ชมทั้งหลาย FC ทั้งหลายคุณพ่อคุณแม่เฮาค่ะ ที่เข้ามาชมช่องวรรณ CHANNEL ค่ะ งวดที่ผ่านมาก็สิพากันโชคดีกันทุกคนอยู่เนาะคุณพ่อคุณแม่ค่ะคือสิมีโชคมีดวงนำกันอยู่เนาะค่ะเนาะค่ะ เอาเฮาก็ตามต่องวดต่อไปเนาะงวดต่อไปเฮาก็ตามต่อแนวทาง วันที่1สิงหาคมค่ะเฮาก็ไปเป็นแนวทางไปพิจารณากันเบิ่งอีกเนาะค่ะเนาะค่ะ ตามต่อค่ะงวดที่ผ่านมาก็เข้าหลายแนวทางอยู่ค่ะหลายสำนักอยู่คุณพ่อคุณแม่ค่ะค่ะ มาเบิ่งเลยค่ะเลขพี่ประกายเพิ่นมาแล้วค่ะ ค่ะ วิ่ง วิ่งล่าง3ว่าซ่านงวดนี้37 38เพิ่นให้มาสองคู่สองหางอีกงวดที่แล้วเพิ่นเข้าตรงๆเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ คุณพ่อคุณแม่เบิ่งก็คือสิได้เห็นอยู่เนาะเนาะสิมีโชคมีดวงนำกันอยู่เนาะเพิ่นวิ่งล่างสองงวดที่แล้วเนาะค่ะเนาะค่ะให้คุณพ่อคุณแม่ไปเปรียบเทียบเบิ่งเด้อบาดหานี้เอามาฝากคุณพ่อคุณแม่เฮาแล้ว ไปพิจารณาเบิ่งไปจอบไปแนมเบิ่งเด้อค่ะเด้อค่ะ ค่ะนี่ค่ะงวดวันที่1สิงหาเพิ่นมาแล้วค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะค่ะให้คุณพ่อคุณแม่เฮาเอาไปเบิ่งกันแต่เนิ่นๆไว้เด้อค่ะใกล้มื้อเลขออก รัฐบาลไทยออกให้คุณพ่อคุณแม่ย้อนเบิ่งคลิปบ้างเด้อค่ะเด้อในช่องวรรณ CHANNEL วรรณ CHANNEL จะวางต่องวดไปเลยค่ะ แนวทางไหนมาวางต่องวดไปเลยค่ะเอาต่อไปค่ะ ค่ะ อันนี้พ่อน้องพีวิ่งบนล่าง6 6 6 6 9 6 7 5 6ค่ะเพิ่นวิ่งบนล่างเด้อค่ะเด้องวดที่แล้วเพิ่นก็เข้าอยู่ค่ะพ่อน้องพีค่ะเลยนำมาฝากคุณพ่อคุณแม่เฮาอีกเนาะค่ะมื้อนี้ค่ะ ค่ะเอาก็ตามต่องวดต่อไปเนาะคุณพ่อคุณแม่ค่ะท่านผู้ชมทั้งหลายค่ะ ค่ะ แนวทางใดเข้าเฮาก็ตามไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะค่ะจะนำแนวทางมาวางทุกมื้อคุณพ่อคุณแม่เฮาเบิ่งกันทุกมื้อละค่ะ ต่อไปค่ะค่ะ ช่างคมค่ะ วิ่ง2กับ3 27 28 29 37 38 39 6 3 9เน้น28กับ39ค่ะเอามาฝากคุณพ่อคุณแม่เฮาแล้วที่ผ่านมาช่างคมเพิ่นกับเขาอยู่เด้ค่ะ ค่ะ เอาไปคุณพ่อคุณแม่พิจารณากันเบิ่งเด้อค่ะ เอาแนวทางมาฝากคุณพ่อคุณแม่แล้วค่ะ แต่ต่องวดเลยค่ะเนาะเฮาก็ตามต่อเลยค่ะ เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะแต่ละมื้อแต่ละแนวทางใดมาบ้างเฮาก็มาประกบกันค่ะเพิ่นจับเพิ่นวิ่งเพิ่นเด่นมาให้แล้วคันคุณพ่อคุณแม่บ่มักเพิ่นจับเพิ่นวิ่งให้คุณพ่อคุณแม่ก็ไปจับเองเนาะค่ะเนาะค่ะเอาต่อไปค่ะ ต่อไปค่ะ พระบวชใหม่วิ่ง7บน 571 โอ้โทษค่ะ 572 72 52 วิ่งล่าง 6 6 7 ตัวเดียวค่ะ พ่อแม่ค่ะ เอาพิจารณาเบิ่งไตร่ตรองกันเบิ่งเนาะค่ะเนาะเทียบกันเบิ่งหลายๆแนวทางหลายสำนัก แต่ละแนวทางแต่ละสำนักมาคือกันบ่บ่คือกันบ่เนาะค่ะเนาะค่ะ เอาต่อไปค่ะ ปู่ศรีสะเกษค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ สองตัวบน 93 94 43 สามคู่สามหาง แต่เพิ่นบ่ได้เน้นให้เนาะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ค่ะ แต่เพิ่นบ่ได้เน้นให้ค่ะเลยเอามาฝากคุณพ่อคุณแม่เฮา เอาสิให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่งแนวทางปฏิทินคำชะโนดเด้อค่ะบัดหานี้ค่ะ ค่ะ เอาคุณพ่อคุณแม่เบิ่งแล้วก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ ค่ะ แคปหน้าจอไว้ค่ะไปเปรียบเทียบเบิ่งหลายแนวทางหลายสำนักเบิ่งค่ะ ปฏิทินคำชะโนดมาแล้วค่ะ วันที่ 1 สิงหาคมเนาะค่ะเนาะ ค่ะมาฝากคุณพ่อคุณแม่เฮาค่ะก็คือสิเห็นกันอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะ เอาให้คุณพ่อคุณแม่ เบิ่งตามจุดเด้อค่ะนี่ค่ะ จุดนี้เพิ่นจะเด่น3กับ9เนาะค่ะเนาะ3กับ9เพิ่นจะมี 36 37 30 96 97 90เนาะค่ะเนาะค่ะ ปฏิทินคำชะโนดค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ ค่ะ ให้คุณพ่อคุณแม่เฮาเอาไปเบิ่งกันเนาะเปรียบเทียบเบิ่งค่ะ เป็นกับข่าวหลายงวดอยู่ปฏิทินคำชะโนดก็ดีค่ะ แต่ก็กลับมาเบิ่งจุดนี้อีกค่ะ นี่คุณพ่อคุณแม่ค่ะ ต้องเบิ่งไปตามจุดเด้อค่ะ นี่ค่ะ จุดนี้เพิ่นมี0กับ6เนาะจะมี 70 10 67 60ค่ะ จุดนี้ก็มี9กับ5ค่ะ 91 94 50 54 591 594อันนี้หัน ตัวนี้จุดนี้ค่ะเพิ่นเด่นเพิ่นให้1กับ5เนาะ13 16 17 53 56 57ค่ะนี่ค่ะ เอาไก่คุณพ่อคุณแม่ก็จะเห็นกันเลยเนาะค่ะเนาะค่ะปฏิทินคำชะโนดค่ะเอามาฝากคุณพ่อคุณแม่เฮาค่ะ เอามาเป็นแนวทางค่ะ ค่ะ ทุกสำนักย่อมเป็นแนวทางทั้งนั้นค่ะ คุณพ่อคุณแม่ก็พิจารณาในการรับชมค่ะ ค่ะ พิจารณาในการรับชมค่ะเป็นเพียงแนวทางค่ะ คุณพ่อคุณแม่ชอบก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้จับจองลอตเตอรี่ไว้เด้อคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ค่ะ แต่ว่าช่องวัน CHANNEL ก็จะมีสองฉบับค่ะ ปฏิทินคำชะโนดเอาเบิ่งอีกฉบับหนึ่งเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะค่ะเนาะค่ะฉบับนี้ค่ะกะเลขกะสิหลายจุดเนี่ยจักหน่อยเนาะปฏิทินคำชะโนดตรงนี้ค่ะ ค่ะ ก็สิหลายจุดแหน่จักหน่อยค่ะ อันนี้เดือนสิงหาคมคือกันค่ะ เป็นจุดเป็นจุดไปเด้อค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ นี่ค่ะ เนาะค่ะ นี่ หลายจุดค่ะ ตัวนี้ก็เอามาเปรียบเทียบเบิ่งซื่อๆเนาะค่ะเนาะเป็นแนวทางค่ะ ให้คุณพ่อคุณแม่เฮาเบิ่งกันค่ะ ก็สิเห็นกันเบิดแล้วเนาะค่ะเนาะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ ค่ะ แต่ว่าปฏิทินคำชะโนดนี่ก็มีหลายจุดค่ะ ก็หลายจุดคือกันค่ะ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่เบิ่งข้างล่างนำเนาะค่ะเนาะ ข้างล่างก็มีเด้อค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ตัวข้างล่างค่ะ ค่ะ ก็จะมีหลายสำนักค่ะ หลายสำนักค่ะ เอาให้เบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ เบิ่งกันให้ครบเลยค่ะ ค่ะ เพราะว่าช่วงเดือนสิงหาคมวันที่ 1 เนาะค่ะเนาะ ตัวนี้ก็อีกฉบับหนึ่งนี่ค่ะ ตัวนี้ก็อีกจุดหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ข้างล่างเนาะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ บางทีก็เข้านะคะ ข้างล่างนี่ค่ะ แต่ละแนวทางนี่ค่ะ มีหลายแนวทางเนาะนี่เนาะค่ะ ให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่งไว้เด้อค่ะ เบิ่งไว้ค่ะ ปฏิทินคำชะโนดค่ะ มันมีหลายจุดหลายที่ค่ะ ค่ะ ก็คือสิเห็นกันแหละเนาะค่ะ บัดนี้เนาะ ค่ะ เอามาฝากคุณพ่อคุณแม่เฮาแล้วบัดนี้ เอา ให้คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ แคปหน้าจอไว้ แล้วก็ไปเป็นแนวทาง ไปจอบไปแนมเบิ่งแต่เนิ่นๆเนาะ สิได้ไปไตร่ตรองเบิ่งเนาะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ ค่ะ เจอกันคลิปต่อไปคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ค่ะ เจอกันคลิปต่อไป ก็จะนำแนวทางมาวางคุณพ่อคุณแม่เฮาคือเก่าค่ะ ให้คุณพ่อคุณแม่มีโชคมีดวงไปนำกันเด้อค่ะ งวดจะถึงวันที่ 1 สิงหาคมค่ะ ถึงหวยรวยเบอร์ไปนำอีก ที่เข้ามาชมช่องวรรณ CHANNEL ค่ะ ขอให้ร่ำรวยกันทุกคนเด้อ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ ค่ะ เจอกันคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ